สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นกะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีผู้ที่ร่ำที่รวยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 12 นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นงวดใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดสุดท้ายของปี 65ค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 ปี 65 เจ้าแรกมาว่างตัวเลขให้เลยค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่แอด หนุ่มบรบือ เขา14ตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ เพิ่นว่างตัวเลขแล้วกะ หยิบจับมาฝากมาตอนเพื่อนๆให้ได้เบิ่งได้ชม เพื่อสิไป หาซื้อสลากไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปหากดไว้ในแอปเป๋าตังค์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลหนุ่มบรบือนะคะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มา6โต6หางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเขาตรงๆเลยเด้อจ้า เขาล่าง มาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะสำหรับเอ็ด หนุ่มบรบือนี่ขอบคุณเจ้าของข้อมูลหนุ่มบรบือเด้อจ้าเด้อ เลขที่เพิ่นให้มาก็มี26 27 28 36 37 38เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขได้เด็ดเลขได้แม่นเด้อจับ มาให้มาเบิ่งมาชมกันก่อนไผเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งก็ แอดรัชนกให้เปิดค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะเด้อ สำหรับแอดรัชนกนี่ ตัวนี้สิหลายหางในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเขาเกือบ10งวดแล้วแต่ว่ามันสิหลายตัวเพื่อนๆก็หาตัวดับ มาตัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับใบนี้นี่มาได้ทั้งล่างทั้งบนบางที่ก็มาทั้งบนและก็ล่าง งวดที่แล้วนี่เข้าบนค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็นำมาฝากมาตอนอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเขา93งวดนี้ก็มี93คือกันค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มานี่ก็มี 4แถวละ4หางนะคะพี่น้องค่ะ18หางบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแอดดุยพลันนะคะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้วิ่งเด่น6กับเด่น9เพิ่นตัดตัวเด่นให้ เหลืออยู่6หาง6ตัวนะคะพี่น้องค่ะเด่น6เพิ่นก็สิให้61 63 68เด่น9เพิ่นก็ให้90 91 95เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วนี่แอดดุยนี่หลุดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ หลังที่เข้ามาหลายงวดติดแล้ว งวดที่แล้วนี่หลุด บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลุยกันต่องวดใหม่ค่ะ งวดสุดท้ายของปี พ.ศ. 2565 เด้อค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อจ้ะเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้นำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยส่งท้ายปี ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ร่ำรวยกันทุกๆ คนนะคะเด้อ ขอให้สุขสวัสดีในปีใหม่สิมาฮอดนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปีเก่าบ่ดีก็ทิ้งไป ปีใหม่เฮาก็สิเริ่มต้นกันใหม่ เฮาสิส่งท้ายร่ำรวยกับส่งท้ายปี พ.ศ. กันกับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ร่ำรวยร่ำรวยจ้า